กระทรวงแรงงานเขาก็สานต่อความร่วมมือสถาบันการศึกษาแล้วครับเพื่อยกระดับทักษะฝีทักษะฝีมือนักศึกษาอาชีวะรองรับเทคโนโลยีการผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์
อืม
ในอนาคตนี่ดีไม่ดีนะเนี่ยเราสองคนนี่ไม่ต้องนั่งอ่านข่าวกันแล้วนะไม่มีงานแล้วนะ
จะมีหุ่นยนต์มาอ่านข่าวแทนเหรอคุณ
ใช้เอ ไอ อ่านแทนได้แล้วนะ <laughs> เนี่ยฮะผมก็กลัวจะตกงานเหมือนกันถ้า เอ ไอ มาในเรื่องนี้นะครับนายประทีปทรงลำยองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานบอกว่ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้ขับเคลื่อนการบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายในกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีอัตโนมัติและหุ่นยนต์
โอ้
โดยมอบหมายให้สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีการผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์หรือตัวย่อ เอ็ม เอ อาร์ เอ นี่แหละซึ่งเป็นหน่วยจัดฝึกอบรมและทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติในสาขาที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีชั้นสูงโดยเฉพาะลงนามความร่วมมือกับวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบเพื่อร่วมกันจัดฝึกอบรมพัฒนาฝีมือแรงงานด้านสาขาเทคโนโลยีการผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์ให้แก่นักศึกษาและบุคลากรมีความรู้ความสามารถทักษะฝีมือมีทัศนคติที่ดีเพื่อพัฒนาแรงงานรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจอุตสาหกรรมการผลิตด้วยเทคโนโลยีอัตโนมัติอัตโนมัติและหุ่นยนต์แล้วนอกจากนี้ครับมีการยกระดับฝีมือแรงงานไทยให้เป็นแรงงานฝีมือขั้นสูงด้วย
ครับ อืม
แล้วต่อไปนี่ถ้าเป็นฝีมือเนี่ยถ้าไม่มีฝีมือนะมันจะไปยากกับโลกดูอย่างซาอุดีซาอุดีอาระเบียในปัจจุบันเห็นไหมเขาระบุเลยต้องการแรงงานเป็นล้านล้านคนเลยเป็นล้านคนเลยแต่เขาระบุว่าต้องเป็นแรงงานดีมีฝีมือ
อืม ครับ ถูกต้อง
หมดยุคแล้วแรงงานไม่มีฝีมือเพราะฉะนั้นต้องพัฒนาตัวเองกันต่อไปนะครับซึ่งการพัฒนาแรงงานเพื่อรองรับการขยายตัวเศรษฐกิจอุตสาหกรรมการผลิตด้วยเทคโนโลยีอัตโนมัติและหุ่นยนต์และยกระดับฝีมือแรงงานไทยให้เป็นแรงงานฝีมือขั้นสูงด้วยการฝึกอบรมและทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานโดยส่งเสริมให้วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบนี่แหละเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติเลยพร้อมทั้งสนับสนุนให้นักศึกษาเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติเพื่อสร้างประสบการณ์ความพร้อมและความอดทนก่อนเข้าสู่ระบบการทำงานต่อไปด้วยอ้าวอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานยังบอกเอ่อถึงการดำเนินงานของสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีการผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์หรือ
อืม
เอ็ม เอ อาร์ เอ บอกว่าได้ดำเนินการฝึกอบรมให้แก่แรงงานไปแล้ว สองพันสองร้อยสามสิบสอง คนเลยทีเดียว
ครับ
ในจำนวนนี้มีผู้เข้ารับการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติจำนวน สอง ร้อยห้าสิบเจ็ด คน ผ่านการทดสอบจำนวน เจ็ดสิบห้า คน โอ้โห จาก สองร้อยห้าสิบเจ็ด คน ผ่าน เจ็ดสิบห้า คนนี่ นี่แสดงว่ามาตรฐานเขาสูงมากนะ
เขาสูงใช่ไม่ใช่ผ่านง่ายๆนะ
ไม่ใช่ผ่านง่ายๆนะ เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบห้า คนนี่หัวกะทิเลยนะ
อืม
แล้วก็มีสาขาต่างๆนะฮะ เอ่อ เช่นควบคุมด้วยระบบโปรแกรม Mabel Logic Controller จำนวน ห้าสิบเอ็ด คนนะฮะ สาขาเนี้ยนะ แล้วก็สาขาผู้ควบคุมระบบงานเชื่อม
อืม
Mixmax ด้วยหุ่นยนต์จำนวน สิบ คน แล้วก็สาขาช่างควบคุมเครื่องกล เอ่อ เครื่อง เครื่องกลึง ขออภัย สาขาช่างควบคุมเครื่องกลึง ซี เอ็น ซี สิบสี่ คนเท่านั้นเอง ส่วนเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย เขามุ่งยกระดับฝีมือแรงงานด้านเทคโนโลยีอัตโนมัติและหุ่นยนต์อีก แปดร้อยสี่สิบ คน อ้าว ใครสนใจจะเข้ารับการฝึกอบรม สอบถามรายละเอียดได้ที่ไหนครับ คุณพฤกษ์
ครับผมได้ที่ Facebook นะครับก็ เอ็ม เอ อาร์ เอ นะครับ Manufacturing Automation and Robotics Academy หรือถ้าเกิดจำไม่ได้เอาไปเลยโทรสายด่วนสี่ตัวเลยสายด่วนกระทรวงแรงงานหนึ่งห้าศูนย์หกกดสี่หรือ
ครับ ครับ
ศูนย์ สาม แปด สอง เจ็ด หก แปด สอง สาม ครับ